ผมว่าทุกคนต้องเคยรู้สึกนะครับว่าในหัวของเราเนี่ย มันเหมือนมีเสียงคนสองคนกำลังเถียงกันอยู่ตลอดเวลาเลย
ผมคงไม่ใช่คำว่าเถียงหรอกครับ ผมว่ามันคือการประมวลผลข้อมูลจากสองมุมมองที่แตกต่างกันมากกว่า
โห มาถึงก็ใช้ศัพท์เทคนิคเลยนะ แต่ก็นั่นแหละครับคือสิ่งที่พวกเราจะจำลองให้ฟังกันในรายการนี้ ผมคือตัวแทนของเสียงที่มาจากความรู้สึก ความสัมพันธ์ และสัญชาตญาณ
ส่วนผมคือตัวแทนของเสียงที่มาจากเหตุผล ตรรกะ และการวิเคราะห์ข้อเท็จจริง
และเมื่อเสียงสองเสียงนี้มารวมกัน
ก็จะเกิดเป็นรายการ Split Mind คิดซ้าย คิดขวา รายการที่จะพาคุณเข้าไปสำรวจเสียงในหัวของตัวเอง เวลาต้องตัดสินใจเรื่องยาก
เป้าหมายของเราไม่ใช่การหาว่าใครถูกใครผิดนะครับ แต่คือการลองอยู่กับความขัดแย้งนี้ให้ถึงที่สุด เพื่อดูว่าสุดท้ายแล้วมันจะพาเราไปเจอกับอะไร
ๆ และเพื่อค้นหาทางออกที่อาจจะไม่ใช่แค่ซ้ายหรือขวา แต่เป็นทางที่ใช่สำหรับเราจริง ๆ
และหัวข้อแรกที่เราจะหยิบมาชำแหละกันในวันนี้ เป็นสถานการณ์ที่น่าจะเคยเกิดขึ้นกับทุกคน นั่นคือความรู้สึกกระอักกระอ่วนใจ เวลาที่ต้องพูดคำว่าไม่
คำถามก็คือ การที่เราเลือกที่จะปฏิเสธใครสักคน มันแปลว่าเราเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือเปล่า เรามาลองฟังเสียงในหัวของเราตอนนั้นกันดูครับ
เย็นวันศุกร์บรรยากาศแบบว่าอยากจะรีบเคลียร์งาน ปิดคอมแล้วออกไปใช้ชีวิตสักทีทันใดนั้นเสียงแจ้งเตือนในแชทกระดังขึ้นมา ปิ้ง เป็นพี่ที่ทำงานที่ค่อนข้างสนิทกัน
ผมขอเรียกว่าพี่เอก็แล้วกัน จากข้อมูลในอดีต พี่เอเป็นคนนิสัยดี ให้ความช่วยเหลือเรามาหลายครั้ง แต่ก็มักจะมาพร้อมกับคำขอที่ปฏิเสธได้ยาก
ใช่เลย แล้วข้อความก็ขึ้นมาจริง ๆ น้องครับ พอดีพี่ติดปัญหานิดหน่อย ช่วยดูสไลด์ present ให้พี่หน่อยได้ไหม พอดีต้องรีบใช้พรุ่งนี้เช้า ในใจตอนนั้นเนี่ยมันร้องตะโกนเลยว่า ช่วยสิ พี่เขาเคยช่วยเราตั้งหลายครั้งนะ
เดี๋ยวก่อน ผมว่าเราควรหยุดคิดสัก2 วินาที แล้วเปิดปฏิทินดูตารางงานของเราก่อนไหม งานของเราเองก็มี deadline วันจันทร์ไม่ใช่เหรอแถมยังสัญญากับตัวเองไว้แล้วด้วยว่า ศุกร์นี้จะกลับบ้านเร็ว
ก็จริง แต่การช่วยพี่เอมันก็เหมือนการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้นะ ถ้าเราปฏิเสธไป เขาจะรู้สึกยังไง เขาจะมองว่าเราแล้งน้ำใจหรือเปล่า ภาพลักษณ์ของเราในสายตาคนอื่นมันก็สำคัญนะ
คำว่าภาพลักษณ์เนี่ยมันเป็นนามธรรม แต่เวลาที่เราต้องเสียไปมันเป็นรูปธรรมนะ การช่วยทำสไลด์ที่บอกว่านิดหน่อยเนี่ย จากประสบการณ์ที่ผ่านมา มันไม่เคยจบใน 15 นาทีหรอกนะ
แต่เสียงของพี่เอที่พิมพ์มามันดูมีความหวังมากๆเลยนะ เขาคงลำบากใจจริง ๆ ถึงได้ทักมาหาเรา การได้เป็นที่พึ่งให้คนอื่น มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีนะ มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า
และความรู้สึกดีที่ว่ามันคุ้มกันกับความเหนื่อยล้า และความเครียดที่ต้องมานั่งปั่นงานตัวเอง ตอน5 ทุ่มในคืนวันอาทิตย์หรือเปล่า นี่คือจุดเริ่มต้นของคำถามในหัวเรา เราจะตอบพี่เอไปว่ายังไงดี ระหว่างการเป็นคนดีในสายตาคนอื่น กับการซื่อสัตย์ต่อเวลา และพลังงานของตัวเอง ทางไหนกันแน่ที่เรียกว่าเห็นแก่ตัว
ผมขอเริ่มเลยนะ การมองว่าการปฏิเสธคือความเห็นแก่ตัว มันคือข้อผิดพลาดทางตรรกะตั้งแต่แรกแล้วคำว่าเห็นแก่ตัวที่แท้จริง คือการคาดหวังให้คนอื่นยอมสละทรัพยากรของเขา ไม่ว่าจะเป็นเวลา พลังงาน หรือสมาธิ เพื่อมาตอบสนองความต้องการของเราต่างหาก การที่เราปกป้องทรัพยากรที่มีจำกัดของตัวเอง มันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว มันคือการบริหารจัดการตัวเองที่มีความรับผิดชอบต่างหาก ถ้าเราตอบตกลงไปทั้งที่ใจเราไม่อยากทำ สุดท้ายคุณภาพงานของเราเองก็จะตกต่ำ งานของพี่เอก็อาจจะออกมาไม่ดีเท่าที่ควร แล้วใครได้ประโยชน์จากสถานการณ์แบบนี้บ้าง ไม่มีเลย
คุณพูดแต่คำว่าทรัพยากร ทรัพยากร เหมือนเราเป็นเครื่องจักรเลยนะ แต่เราคือมนุษย์ เราอยู่ในสังคมนะคุณ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของประสิทธิภาพ แต่มันคือเรื่องของน้ำใจและความสัมพันธ์ที่เราสร้างสมกันมา คุณลืมไปแล้วเหรอว่าพี่เอเคยช่วยเราตอนที่เราเจอปัญหาโปรเจกต์เมื่อ 3 เดือนก่อน ตอนนั้นเขาไม่ได้มานั่งคิดหรอกนะ ว่ามันคือการบริหารจัดการทรัพยากรที่คุ้มค่าหรือเปล่า เขาแค่เห็นว่าเราเดือดร้อน แล้วก็ยื่นมือเข้ามาช่วย การปฏิเสธในวันนี้มันก็เหมือนการบอกเขาไปตรงๆว่า บุญคุณของคุณผมไม่นับ มันทำร้ายจิตใจกันเกินไปหน่อยไหม ความรู้สึกผิดที่ต้องแบกรับไว้มันหนักกว่าการอดนอนคืนเดียวเยอะเลยนะ
คุณกำลังเอาเรื่องในอดีตมาปนกับปัจจุบัน การช่วยเหลือในอดีตคือความจริง แต่ภาระงานในปัจจุบันก็คือความจริงอีกข้อที่ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกัน การตอบตกลงทุกครั้งเพื่อหนีจากความรู้สึกผิด มันคือการสร้างหนี้ทางอารมณ์ที่ไม่มีวันจบสิ้น มันจะสร้างบรรทัดฐานที่อันตรายว่าเราคือคนที่ไม่เคยปฏิเสธใคร และจะเกิดอะไรขึ้น ครั้งหน้าก็จะมีคำขอแบบนี้มาอีก ครั้งต่อไปก็จะตามมาอีก จนสุดท้ายตารางเวลาของเราไม่ได้เป็นของเราอีกต่อไป แต่กลายเป็นของคนอื่น นี่คือสิ่งที่คุณต้องการเหรอ ผมมีกรณีศึกษาที่ชัดเจนมากเลยนะ
ว่ามาเลย ผมอยากจะได้ฟังมุมมองของคุณจริง
ผมขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะ ลองนึกดูว่าเพื่อนสนิทเรากำลังจะย้ายบ้าน แล้วโทรมาขอให้ไปช่วยขนของวันเสาร์ ซึ่งเป็นวันหยุดวันเดียวของเราในเดือนนี้ ที่กะว่าจะใช้นอนพักเต็มๆ หรือทำโปรเจกต์ส่วนตัวให้เสร็จ ถ้าเดินตามเหตุผลของคุณ เราก็ต้องตอบตกลงทันที เพราะคำว่าเพื่อนสนิทมันค้ำคออยู่ แล้วผลลัพธ์คืออะไร เราสละวันหยุดทั้งวันไปแบกของจนปวดหลัง กลับมาถึงบ้านก็หมดสภาพ โปรเจกต์ที่วางไว้ก็พัง สิ่งที่ได้กลับมาอาจจะเป็นพิซซ่าถาดหนึ่งกับคำว่าขอบใจ แต่ต้นทุนคือเวลาทั้งวัน คือพลังงานทั้งหมดที่เรามี คุณว่ามันสมเหตุสมผลเหรอ เนี่ยแหละครับที่เรียกว่ายอมรับไปทั้งที่ใจคุณ คือปากบอกว่าช่วยได้ แต่ในใจมันแอบด่าไปแล้ว
โห
คุณมองมิตรภาพเป็นการแลกเปลี่ยนที่ต้องคุ้มทุนขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นมันตีค่าความสัมพันธ์ผิดไปไกลเลยนะ สิ่งที่เราได้จากการไปช่วยเพื่อนย้ายบ้าน มันไม่ใช่พิซซ่า แต่มันคือการได้ใช้เวลาด้วยกัน ได้เป็นส่วนหนึ่งในช่วงเวลาสำคัญของเพื่อน ได้สร้างความทรงจำดีๆ ที่อีก 5 ปีข้างหน้า ก็ยังเอามาล้อกันแล้วหัวเราะได้ มันคือการบอกเพื่อนว่า เฮ้ย ไม่ว่าแกจะเจออะไร ฉันอยู่ตรงนี้นะเว้ย นี่คือคุณค่าที่ตรรกะของคุณตีเป็นตัวเลขไม่ได้ การที่คุณรู้สึกขุ่นเคืองหลังจากไปช่วยเพื่อน มันไม่ได้แปลว่าการช่วยเพื่อนมันผิด แต่มันอาจจะแปลว่า ลึกๆแล้ว คุณอาจจะไม่ได้ให้ค่ากับคำว่า เพื่อนมากพอต่างหาก
ผมไม่ได้บอกว่ามิตรภาพไม่มีค่า แต่ผมกำลังพูดถึงขอบเขตที่เหมาะสมต่างหาก การมีขอบเขตไม่ได้แปลว่าเราไม่แคร์ แต่มันคือการสื่อสารให้ชัด ว่าเราแคร์เขา และเราก็แคร์ตัวเองด้วยเหมือนกัน มันคือการหาจุดที่พอดี ถ้าเราไม่มีขอบเขตเลย มันก็เท่ากับเราเปิดประตูให้คนที่ชอบเอาเปรียบเข้ามาในชีวิตง่าย ๆ คนที่รู้ว่าขออะไรจากเราก็ได้เสมอ แล้วความสัมพันธ์แบบนั้นมันดีจริง ๆ เหรอ การปฏิเสธอย่างนุ่มนวลและมีเหตุผล มันไม่ใช่การบอกว่าฉันไม่แคร์แกนะ มันคือการบอกว่าฉันแคร์แกนะ แต่ตอนนี้ฉันก็ต้องดูแลตัวเองด้วย นี่คือ limit ของฉันจริง ๆ มันคือการปกป้องความสัมพันธ์ระยะยาว ไม่ให้พังเพราะความรู้สึกแย่ๆที่มันสะสมต่างหาก การกล้าพูดว่าไม่ในวันนี้อาจจะทำให้มิตรภาพของเราอยู่รอดไปอีก 10 ปีก็ได้นะ
ขอบเขต ฟังดูดีมากเลยนะในทางทฤษฎี แต่ในชีวิตจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ คุณจะแยกได้ยังไงว่าคำขอครั้งนี้มันคือการเอาเปรียบ หรือมันคือความเดือดร้อนจริง ๆ พี่เอที่ทักมา เขาอาจจะหลังชนฝาแล้วก็ได้ เขาอาจจะพยายามแก้ปัญหามาทั้งวันแล้วทำไม่ได้ แล้วเราคือความหวังสุดท้ายของเขา การปฏิเสธของเราในวินาทีนั้น อาจจะทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกทิ้ง รู้สึกสิ้นหวังไปเลยก็ได้นะ ความกลัวของผมมันไม่ใช่แค่กลัวว่าจะถูกมองไม่ดี แต่มันคือความกลัวที่จะไปทำร้ายจิตใจคนดีๆ คนหนึ่งที่เขากำลังต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ คุณมั่นใจได้แค่ไหนว่าตรรกะของคุณจะไม่ทำร้ายใครเลย
<sighs> โอเค ผมเข้าใจประเด็นของคุณนะ ความกลัวที่จะทำร้ายคนดีๆ ที่กำลังลำบาก มันเป็นตัวแปรที่สมเหตุสมผล และมีน้ำหนักมากพอที่จะนำมาพิจารณา งั้นเราลองถอยออกมากันคนละก้าวดีไหม บางทีการเถียงกันว่าควรจะตอบตกลงหรือปฏิเสธ มันอาจจะเป็นการตั้งคำถามที่ผิดตั้งแต่แรก เราลองมาตั้งคำถามที่ใหญ่กว่านั้นดีกว่า สุดท้ายแล้วเราอยากจะเป็นคนแบบไหนกันแน่
นั่นเป็นคำถามที่ดีนะ ผมอยากเป็นความที่คนอื่นนึกถึงเวลาที่พวกเขามีความสุขและมีความทุกข์ อยากเป็นคนที่พึ่งพาได้ เป็นเพื่อนที่ดี เป็นน้องที่น่ารัก แต่
แต่ผมก็ไม่ได้อยากเป็นเบ๊ของทุกคนนะ ไม่ได้อยากเป็นคนที่เหนื่อยสายตัวแทบขาดจากการแบกรับความคาดหวังของคนอื่น จนไม่มีเวลาเหลือให้ตัวเอง ผมไม่อยากตื่นมาวันหนึ่งแล้ว รู้สึกขมขื่นอยู่ข้างใน ทั้งที่ภายนอกดูเป็นคนดีเหลือเกิน
เห็นไหมเราเริ่มเห็นภาพเดียวกันละ สำหรับผม ผมอยากเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ น่าเชื่อถือ และได้รับการยอมรับในเรื่องความสามารถ และการตัดสินใจที่เฉียบคม แต่ในขณะเดียวกัน ผมก็ไม่ได้อยากเป็นหุ่นยนต์ที่เย็นชา ไร้หัวใจ ที่ถูกคนอื่นมองว่าเป็นคนเข้าถึงยาก และไม่เคยคิดจะช่วยเหลือใครเลย ผมไม่อยากประสบความสำเร็จอยู่บนยอดเขาที่ไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้ เป้าหมายของเราจริง ๆ แล้ว มันอาจจะไม่ได้อยู่คนละขั้วอย่างที่เราคิดก็ได้นะ
จริงด้วย พอคุณพูดแบบนี้ ผมก็นึกออกเลยว่าเป้าหมายของเรามันเหมือนกัน คือเราอยากเป็นคนที่พึ่งพาได้ และในขณะเดียวกันก็เคารพตัวเอง แต่เราแค่มีจุดเริ่มต้นในการมองปัญหาต่างกันเท่านั้นเอง
ถูกต้องเลยครับ บางทีทางออกมันอาจจะไม่ได้มีแค่ say yes หรือ say no แบบขาวกับดำสนิทก็ได้นะ มันอาจจะมีทางออกที่เป็นสีเทาที่สวยงามกว่านั้น หรืออาจจะมีได้หลายทางเลือกเลยด้วยซ้ำไป
ใช่เลย งั้นเรามาลองสร้างมันขึ้นมาด้วยกันเลยดีไหม ลองคิดว่าถ้าเราเป็นคนที่มีเหตุผลเป็นตัวตั้ง แต่ก็อยากจะรักษาน้ำใจไปด้วย เราจะทำยังไงได้บ้าง
น่าสนใจมาก งั้นผมขอเสนอเส้นทางที่ 1 คือการปฏิเสธเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งมีหลักการคือ ปฏิเสธคำขอ แต่ไม่ปฏิเสธตัวคน โดยใช้เหตุผลเป็นแกนหลัก แต่สื่อสารด้วยความเข้าอกเข้าใจ
อธิบายเพิ่มหน่อยสิครับ ปฏิเสธคำขอ แต่ไม่ปฏิเสธตัวคน มันทำยังไง
มันมีขั้นตอนง่ายๆ 3 ขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่ 1 คือ รับฟังและแสดงความเข้าใจ แทนที่จะรีบปฏิเสธ เราอาจจะตอบกลับไปก่อนว่า โห พี่เอ งานด่วนเลยเหรอครับ น่าจะหนักน่าดูเลย ประโยคนี้จะทำให้เขารู้สึกว่าเราเห็นใจและรับฟังเขา
อ่า เข้าใจแล้ว เป็นการสร้างกำแพงทางอารมณ์ที่นุ่มนวลขึ้น ทำให้เขาไม่รู้สึกว่าถูกผลักไสทันที แล้วขั้นตอนต่อไปล่ะครับ
ขั้นตอนที่ 2 คือ บอกข้อจำกัดของเราอย่างตรงไปตรงมา นี่คือส่วนของเหตุผล เราจะบอกความจริงไปเลยเช่น แต่ต้องขอโทษจริง ๆ ครับพี่ พอดีผมมีงานด่วนที่ต้องส่งวันจันทร์เหมือนกัน แล้วก็สัญญากับตัวเองไว้แล้วว่า ศุกร์นี้จะขอพักจริง ๆ ครับ เราไม่ได้โกหก แต่เราบอกความจริงในมุมของเรา
แล้วมันจะดูเหมือนเป็นการปัดความรับผิดชอบไหม
ไม่เลย ถ้าเราทำขั้นตอนที่ 3 ซึ่งสำคัญที่สุด นั่นคือเสนอทางออกอื่น หรือความช่วยเหลือในขอบเขตที่ทำได้ เช่น
แต่ถ้าพี่ติดตรงไหนเป็นพิเศษ ลองส่งมาให้ผมดูก่อนก็ได้นะครับ เผื่อผมจะช่วยชี้ไอเดียบางอย่างได้เร็วๆ หรือถ้าไม่รีบมาก พรุ่งนี้สายๆ ผมพอจะมีเวลาดูให้ได้สักครึ่งชั่วโมงครับ เห็นไหมครับ เราปฏิเสธที่จะทำงานให้ทั้งหมดในตอนนี้ แต่เราไม่ได้ปฏิเสธที่จะช่วยเลย นี่คือการแสดงน้ำใจในขอบเขตที่เรารับไหว
สุดยอดเลย มันเป็นการเปลี่ยนจากฉันช่วยเธอไม่ได้ไปเป็น ฉันอยากช่วยเธอนะ แต่นี่คือวิธีที่ฉันจะช่วยเธอได้ในตอนนี้ มันทรงพลังมาก งั้นผมขอลองเสนออีกเส้นทางหนึ่งได้ไหมครับสำหรับคนที่ความรู้สึกมาก่อนจริง
ได้เลยครับ ผมอยากฟังมุมของคุณ
ๆ ผมขอเรียกมันว่าเส้นทางที่ 2 คือการตอบตกลงอย่างมีเงื่อนไข หลักการคือตอบรับความสัมพันธ์ แต่กำหนดขอบเขตของภาระงาน เหมาะสำหรับสถานการณ์ที่เราอยากจะช่วยเขาจริง ๆ เพราะเห็นแก่ความสัมพันธ์ แต่ก็ไม่อยากให้กระทบกับตัวเองมากเกินไป
น่าสนใจมากครับ แล้วเราจะตั้งเงื่อนไขยังไง ไม่ให้ดูเป็นการต่อรองที่น่าเกลียด เราจะเริ่มจากความรู้สึกนำก่อนเลยครับ คือตอบตกลงไปก่อน เพื่อรักษาความรู้สึกของเขาไว้ เช่น ได้เลยครับพี่เอ ยินดีช่วยเลยครับ ประโยคนี้จะทำให้เขาสบายใจทันที แต่นั่นมันก็คือการตอบตกลงไปแล้วไม่ใช่หรอ ใช่ครับ แต่เราจะตามด้วยการกำหนดขอบเขตของเวลาและเนื้องานทันที เช่น เดี๋ยวผมขอดูงานตัวเองแป๊บหนึ่ง โอเค ผมมีเวลาให้พี่ได้ถึง2 ทุ่มนะครับ หลังจากนั้นผมต้องขอตัวไปทำอย่างอื่นต่อ หรือพี่ช่วยบรีฟจุดที่อยากให้ผมช่วยดูเป็นพิเศษได้ไหมครับ ผมจะได้โฟกัสถูกจุด
อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว มันคือการเปลี่ยนจากการพูดว่า yes ที่แปลว่า ฉันจะทำให้เธอทุกอย่างจนกว่าจะเสร็จ ไปเป็นการพูดว่า yes ที่แปลว่า ฉันจะช่วยเธอภายใต้เงื่อนไขเหล่านี้ มันเป็นการสร้างกรอบการทำงานที่ชัดเจนตั้งแต่แรกทำให้เราไม่ต้องเจอกับสภาวะ งานไหลที่ควบคุมไม่ได้ เป็นการผสมผสานความตั้งใจที่ดี เข้ากับระบบการจัดการที่ดีเยี่ยมเลย
ใช่เลยครับ ทั้งสองเส้นทางนี้มันไม่ใช่การเลือกระหว่าง เห็นแก่ตัวกับไม่เห็นแก่ตัว แต่มันคือการหาวิธีสื่อสารที่ซื่อสัตย์ทั้งต่อความรู้สึกของคนอื่น และความต้องการของตัวเอง
และนั่นก็คือการเดินทางผ่านเสียงในหัวของเราในวันนี้ครับ จากจุดที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงระหว่างการเป็นคนดี กับการเคารพตัวเอง
จนเราได้ค้นพบว่าคำตอบมันไม่ได้มีแค่การยอมทำตามหรือการปฏิเสธอย่างแข็งทื่อ แต่มันมีชุดกลยุทธ์ทางเลือกที่เราสามารถหยิบไปปรับใช้ได้
เรามาสรุปกันอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่เน้นการปกป้องเวลาและพลังงานของตัวเองเป็นหลัก แต่ก็ยังอยากรักษาน้ำใจ คุณอาจจะลองใช้เส้นทางที่ 1 การปฏิเสธเชิงสร้างสรรค์ คือการปฏิเสธคำขออย่างชัดเจน แต่เสนอความช่วยเหลืออื่นในขอบเขตที่คุณทำได้ เพื่อแสดงให้เห็นว่าคุณยังแคร์เขาอยู่
ส่วนใครที่เป็นห่วงความรู้สึกของอีกฝ่ายมากๆ และอยากจะช่วยเขาจริง ๆ แต่ก็กลัวว่างานจะบานปลาย คุณอาจจะเลือกเส้นทางที่ 2 การตอบตกลงอย่างมีเงื่อนไข
คือการตอบตกลงที่จะช่วยแต่กำหนดขอบเขตของเวลาและภาระงานให้ชัดเจนตั้งแต่แรก เพื่อปกป้องตัวเราเองไปพร้อม ๆ กัน
ไม่มีเส้นทางไหนดีกว่ากันนะครับ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ นิสัยของคนที่คุณคุยด้วย และที่สำคัญที่สุดคือสไตล์ที่เป็นธรรมชาติของคุณเอง
ใช่เลยครับ หัวใจของรายการเราไม่ใช่การบอกว่าคุณต้องคิดซ้ายหรือคิดขวา แต่คือการมอบเครื่องมือทางคิดให้คุณได้ค้นพบเส้นทางของตัวเองที่ไม่เหมือนใคร
แล้วหวังว่าคุณจะนำกลยุทธ์เหล่านี้ไปปรับใช้เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี โดยที่ไม่ต้องสูญเสียความเป็นตัวเองไปนะครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนในนามของรายการ Split Mind คิดซ้ายคิดขวาต้องขอลาไปก่อน
ไว้มาสำรวจเสียงในหัวของคุณไปพร้อมกับเราใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ